สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม 2568 นะคะ การงานการเงินความรักนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ เราจะขอให้ไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นคนช่วยบอกนะคะ ในสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ มาดูกันนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางทีอาจจะมีตรงเป็นบางเรื่อง บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลยนะคะ ใครที่ได้เข้ามาพบมาเจอ มาดูคลิปกันในวันนี้ก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ ใครอยาก สนใจอยากอ่านไพ่กับเราก็ติดต่อได้ที่ ID Line นะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ วันนี้เราจะขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณ คนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนู10ใบนะคะ ขอให้การอ่านไพ่ถูกต้องชัดเจนและแม่นยำนะคะมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาอ่านไพ่กันนะคะ คุณคนที่เกิดราศีธนูนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณใบแรก สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญมันเป็นลักษณะของการอยากเก็บเงินอยากออมเงินนะคะ เป็นลักษณะของความตระหนี่ถี่เหนียว มีความคิด มีการวิเคราะห์ มีการจัดแจงบริหารการเงินให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม เหมือนก่อนหน้านี้คุณอาจจะ ใช้เงินเยอะเนาะหมด ไปกับการใช้จ่ายอะไรแบบง่ายๆเนาะตอนนี้มีความคิดอยากจะเก็บเงินอยากจะออมเงิน ไม่อยากทำอะไรที่มันเป็นการแบบสุรุ่ยสุร่ายแล้วนะคะDM พอดีเราขยับไพ่ขอโทษนะคะ The High Priestess นะคะ The High Priestess เป็นลักษณะของนักบวชหญิงนะคะ คนที่ มีเซนส์แรงเซนส์แม่น เป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้ The High Priestess นะคะ เป็นลักษณะของคนที่มีหยินและหยางในคนเดียวกัน มีทั้งขาวและดำในคนเดียวกัน บางทีก็ อยู่ในหมวดแบบ ขาวโล่งโปร่งสบายนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติธรรม บางทีก็อาจจะมีอะไรที่มันเทาๆบ้าง ยังอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนาะยังเที่ยวยังกินยังดื่มเนาะช่วงนี้ ก็ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็อาจจะให้ระมัดระวังในเรื่องของอาการภูมิแพ้ อะไรที่มากับอากาศผดผื่นต่างๆนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของความคิด งานการกระทำเนี่ย The High Priestess เขาเป็นลักษณะของคนที่ งานอะไรที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเนี่ยเขาจะทำได้ดีนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข นักตรวจสอบ นักจิตวิทยา การให้คำปรึกษากับคนอื่นเนี่ยเขาทำได้ดี เพราะว่าอย่างที่เราบอกเนาะเป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ดี มักจะมีคนมักหน้าหลายตา มีเพื่อนๆมาขอคำแนะนำขอความคิดเห็นกับคุณอยู่เสมอๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนาะไม่ได้ว่า มีอะไรเนาะแต่ว่าบางทีมันเป็นที่อารมณ์ของเราอะ การที่จะทำให้มันนิ่ง เราแนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิเนาะเพราะว่าอันนี้เขาเป็นไพ่นักบวชนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ช่วงนี้เซนส์คุณแรงเซนส์คุณแม่นนะคะ จะทำอะไรจะลงทุนจะค้าขาย จะทำอะไรก็แล้วแต่ลองเชื่อเซนส์ของตนเองดูนะคะใบโอ้โห ใบที่ 3 ของคุณ King of Pentacles การเงินของคุณจะมั่นคง มั่งคั่ง ร่ำรวย นี่เป็นราชาถือเหรียญนะคะ เป็นความมั่นคงอย่างมากในเรื่องของการเงิน คุณกำลังจะมีโชคลาภอะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้ามานะคะ การเขาเรียกว่าเป็นการ King of Pentacles อะถ้าเป็นลักษณะเนาะเขาจะเป็นลักษณะของคนที่ เก็บเงินเก่ง บริหารเงินเก่งเนาะเนี่ยเพราะว่าคุณเองอ่ะมีความคิดอยากเก็บเงินมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และคุณเองก็อยากบริหารเงินให้มันพัฒนาเพิ่มพูนต่อเนื่อง แล้วก็มากขึ้นกว่าเดิม และช่วงนี้คุณเป็นคนที่กำลังจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะThe Sun โอ้โห ดวงดีดวงแรงนะคะ The Sun มันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ทาโร่แล้วนะคะ ในเรื่องของความสว่างความโชติช่วง ความโด่งดัง ความมีชื่อเสียงนะคะ คิดงานได้งานคิดเงินได้เงิน การเติบโตการได้เลื่อนขั้นการได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาอยู่ในมือคุณ นะคะ มันดีจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานมีลูกแล้วนะ The Sun มันหมายถึงคนที่กำลังจะมีลูกมีบุตร เป็นบุตรที่เป็นอภิชาตบุตรมาเกิดนะคะ เป็นบุตรที่ดีนะคะ ถ้าใครอยากมีลูกมีบุตรช่วงนี้ก็นอนหลับพักผ่อนเยอะๆ ไพ่ใบนี้มันจะเป็นในไพ่ที่พิเศษของสำรับไพ่นี้นะคะ The Wheel เนาะ The Wheel มันเป็นในลักษณะของการใช้ความคิดใช้จินตนาการนะคะ ใช้ทักษะพิเศษ ใช้ความรู้ในด้านศิลปะของคุณเองออกมาเผยแพร่ออกมาให้คนอื่นได้รู้ หรือเป็นช่วงที่กำลังมีความคิดอะไรที่มันอยู่ในก้นบึ้งอ่ะ มันเป็นลักษณะของบ่อน้ำเนาะ เหมือนเรา ตกตะกอนความคิดอะไรบางอย่างได้คิดได้รู้ได้เนาะจะบางคนอาจจะมาจากความนิ่งที่เกิดมาจากการนั่งสมาธิของคุณเองนะคะและคุณก็มีความคิดมีจินตนาการในการสร้างสรรค์ผลงานให้ดีมากขึ้นกว่านี้นะคะEight of Cups ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ความสุขความรักใครคนโสดเนาะคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักเป็นรักแบบรักแรกพบเป็นรักแบบที่จะนำความสุขมาให้คุณมีเกณฑ์ได้พบชาวต่างชาติต่างประเทศมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ร่ำรวยมีความสุขนะคะ มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยเพราะมี King of Pentacles เป็นไพ่บุคคลเนาะถ้าเป็นไพ่บุคคล ก็อาจจะมา ในตำแหน่งที่เป็นความคิดเป็นความหวังใครคิดหวังอะไรเอาไว้ทั้งงานทั้งเงินเนาะงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาและความสุขใครขอคู่เอาไว้เนาะมีเกณฑ์ได้พบคู่นะเร็วๆนี้นะคะหรือถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะนอกจากจะมีเกณฑ์มีลูกมีบุตรในช่วงนี้แล้วมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับของขวัญของฝากของกำนัลของชำร่วยของชิ้นใหญ่บ้านรถที่ดินคอนโดนาฬิกาสักเรือนหนึ่งเนาะจากคู่ครองคนรักเนาะมันเป็นลักษณะความสุขหรือโอกาสใหม่ๆการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะการเริ่มต้นในเรื่องของความรักนะคะกำลังจะเข้ามานะคะ Seven of Wands นะคะความพยายามความภาคเพียรความตั้งใจนะคะในเรื่องของการงานนะคะความมีสติมีสมาธินะคะในเรื่องของการทำงานให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะงานที่คุณได้รับมอบหมายหรือได้รับโอกาสในการทำงานมันเป็นลักษณะของการต้องใช้ความตั้งใจความเพียรพยายามนะคะราศีธนูมันเป็นอะไรที่ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะคะมันต้องลงมือทำนะคะต้องลงมือทำถึงจะได้ถึงจะสำเร็จนะคะ Page of Wands นะคะ ไพ่เด็กถือคทามันเป็นลักษณะโอกาสใหม่ๆข่าวดีในเรื่องของการเงินใครรอข่าวอะไรอยู่มีเกณฑ์กำลังจะได้โดยเฉพาะข่าวในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ เดือนนี้คุณมีโชคนะเราบอกเลยคุณมีโชค มีโชคก้อนใหญ่ด้วยนะคะข่าวดีโอกาสดีๆการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะงานใหม่นะคะคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาก็มีความคิดอยากเอาเงินไปลงทุนไปทำอะไรเพิ่มพูนให้มันงอกเงยเป็นรายได้ขึ้นมาช่วงนี้เขามันเป็นเหมือนลักษณะของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆในเรื่องงานนะคะงานใหม่นวัตกรรมใหม่หรือมันอาจจะเป็นในลักษณะของการไปฝึกอบรมเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะSeven of Pentacles นะคะการเงินนะคะเงินที่คุณรอเงินที่คุณลงแรงเงินที่คุณทำไปแล้วเนาะมีเกณฑ์กำลังจะได้รับ เร็วๆนี้นะคะภายในเดือนตุลาคมนี้นะแหละเงินกำลังจะเข้ามานะคะเงินโบนัสเงินเก็บเงินรายได้เงิน เขาเรียกว่าอะไรเป็นเงินเหมือนเงินประกัน เงินเก่าเงินเก็บเงินที่เคยลงทุนทำบางคนลืมมันไปแล้ว หรือบางคนรอมันอยู่ แต่อันนี้เป็นลักษณะของการรอเงินนะคะ เงินที่คุณรออยู่กำลังจะเข้ามา ห้าถ้วย นะคะห้าถ้วยเป็นลักษณะของความเหงาอะ ความเหงาความเศร้าโดดเดี่ยว อ้างว้างอยู่คนเดียวเนาะ บางคนคิดเยอะ อยู่คนเดียวเยอะก็คิดเยอะ มีจินตนาการเยอะเนาะจินตนาการไปในทางที่ค่อนข้างเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นช่วยดึงอารมณ์ของตนเองให้มาอยู่ในสภาวะที่มันเป็น แรงดึงดูดที่จะดึงดูดเงิน ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชค สิ่งดีๆ ให้เข้ามาหาคุณนะเร็วๆนี้นะคะ อย่าไปมัวแต่เศร้าอยู่บางคนไปคิดถึงเรื่องอดีตนะห้าถ้วยมันเป็นลักษณะของ คนที่คิดถึงเรื่องเก่า เรื่องเก่าโดยเฉพาะในเรื่องของความรักที่มันพังไปแล้ว มันจบไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว แต่คุณก็ยังมีช่วงหนึ่งที่กลับไปคิดถึงอีกนะคะ หรืออาจจะไปเจออะไรหรือนั่งอยู่ดูรูปเก่า หรือไปคิดอะไร เพราะอันนี้มันเป็นลักษณะของความคิดที่มันตกตะกอนที่เราบอกเนาะ มันเป็นเหมือนอะไรที่มันอยู่ฝังลึกเนาะ เหมือนเราได้เห็นได้คิดได้เจออะไรบางอย่างแล้วกลับไปหวนคิด หรือบางคนอาจจะ ว้าเหว่อ่ะอยู่คนเดียวแล้วมันเหงาเหงาเนาะเนี่ยดูจากภาพนะคะ มาเราขอให้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะ มีเรื่องใดสิ่งใดอยากแนะนำนะคะ อยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีกสัก3ใบนะคะ การงานการเงินความรักจริงๆแล้วมันดีอยู่แล้วล่ะ ทั้งงานทั้งเงินทั้งความรักเลยนะคะ แต่เราอยากให้ ขอให้ มีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมให้อีกสัก3ใบเนอะเพราะเห็นมี5ถ้วยเข้ามาเนอะ จริงๆแล้วเนี่ยมันกำลังจะมีความรักเข้ามาภายในอีก30วันนี้แหละ คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ เลิกเหงาเลิกเศร้าได้แล้วเนาะมา ใบแรก The Hierophant นะคะไพ่พระเนาะไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ช่วงนี้สวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะเหมือนคุณเองยังมีวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่มันเป็นเศษกรรมที่ยังติดอยู่อีกนิดนึงอ่ะคุณจะหลุดแล้วนะคะ คุณจะพ้นแล้วสวดมนต์เยอะๆนะแผ่เมตตาเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะ แล้วก็มีความคิดที่อยากจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่า อ่อนน้อมถ่อมตนอ่ะมันเป็นลักษณะของคนที่อยู่ตรงไหนก็ถ้าเรามีความน่ารักเนาะเราก็จะได้รับความรักจากไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นผู้ใหญ่นะคะ เมตตาสนับสนุนดูแลKing of Wands นะคะ งานที่คุณลงมือทำอยู่จะสำเร็จจะราบรื่น งานอะไรที่ต้องติดต่อกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ งานติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์หรืองานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศเนี่ย ลงมือทำเนาะ King of Wands เป็นลักษณะของคนที่ เหมือนแบบไฟแรง คนธาตุไฟคนราศีเมษสิงห์ธนูเนาะเป็นนักคิดนักโปรเจกต์นักวางแผน เป็นคนที่ friendly เป็นคนน่ารัก เป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ บริหารจัดการในเรื่องของงานเก่ง และงานที่คุณทำอยู่ประสบความสำเร็จนะคะ เติบโตก้าวหน้าเนาะใครเป็นเจ้าของกิจการก็งานสำเร็จงานลุล่วงนะคะ คุณหยิบจับอะไรก็สำเร็จโอ้โห Temperance โอ้โหไพ่ประจำตัวราศีธนู Temperance นะคะ Temperance เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทาง คุณมีเกณฑ์เดินทางในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนาะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของการ <coughs> เปลี่ยนงานย้ายงาน หรือช่วงนี้อย่างที่เราบอกเนาะ ถ้าใครสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมหรือ Temperance เป็นลักษณะของการโยกย้ายน้ำไปมาเนาะหรือการกรวดน้ำลงดิน กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณรอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเนาะจะประสบความสำเร็จนะคะ Temperance เขาเป็นลักษณะของคนที่ต้องเดินทางราศีธนูเนาะต้องเดินทางเดินทางแล้วเหมือนแบบ energy มันเปลี่ยนพลังงานใหม่ๆดีๆ มันก็จะเข้ามานะคะ บางทีไม่ต้อง เขาเรียกว่า ถ้าเรา ไม่มีโอกาสที่จะเดินทางไป ต่างบ้าน ต่างจังหวัดต่างเมืองต่างประเทศอะไรแบบนี้เนาะก็ลอง เขาเรียกอะไรเปลี่ยนมุมมองในเรื่องเปลี่ยนที่นอนอะเปลี่ยนมุมในเรื่องของการนอนเนาะขยับ energy ซะบ้างเนาะแล้วมันเหมือน พลังงานดีๆ ที่คุณ หวังเนี่ยที่คุณรอเนาะ The Sun มันกำลังจะเข้ามานะคะ ในเรื่องของการใช้เงินเนาะ The Temperance ช่วงนี้อาจจะใช้เงินเยอะ ใช้เงินเยอะ ใช้เงินเปลืองนะคะ หรือเขาเรียกว่าใช้เงินเก่งอ่ะ การเงินขึ้นขึ้นลงลง นะคะ ใช้เงินเก่ง เพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะคะ อย่าทำอะไรที่มันเป็นแบบ มือเติบเนาะถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คุณมีเกณฑ์ได้พบรักจากการเดินทางนะคะ The Temperance เนาะมีเกณฑ์ได้พบรักจากการเดินทาง หรือมีเกณฑ์ได้เจอกับชาวต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือ The Temperance เป็นลักษณะของการ หมุนวนไปมาเนาะมีเกณฑ์รักเก่าหวนคืนนะคะ โอเคเนาะเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังดังตั้งใจนะคะ คิดหวังสิ่งใดไว้นะคะ ขอให้ได้พบได้เจอได้สำเร็จนะคะ วันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ใครเพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะ เรารบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เราเป็นการอ่านแบบสดเนาะเราไม่มีสคริปต์เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะตะกุกตะกักไปบ้างต้องขอประทานอภัยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ